ทำไมท่านประธานผู้เย็นชาดุจน้ำแข็งในตอนกลางวัน กลับกลายเป็นในตอนกลางคืน สาวงามที่ต้องใช้รอยจูบรูปสตรอเบอรี่ถึง10 รอย ถึงจะสามารถสยบให้อยู่หมัดได้ ผมต้องกุมเอวของตัวเองไว้ ข้างหูมีเสียงหนึ่งดังขึ้นยังไหวอีกเหรอ ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่มีแรงเหลือแล้วสักนิดไม่ใช่สิ รีบเอาขาของคุณลงไปได้แล้ว อย่ามาพันผมแบบนี้สิ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วจริงๆ เฮ้เฮ้อย่าเพิ่งนั่งลงมานะ ผมมองผู้หญิงตรงหน้าแล้วอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา ไม่ไหวแล้วจริงๆผมชื่อเฉินเจ๋อ หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยก็เข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ เพราะหน้าตาที่โดดเด่น พอเข้าบริษัท ก็ถูกท่านประธานหญิงเลือกให้เป็นเลขาส่วนตัวควบตำแหน่ง ผู้ช่วยในชีวิตประจำวัน แทบจะดูแลทุกเรื่องของเธอ มีข่าวลือว่าท่านประธานหญิงของบริษัท ขึ้นชื่อเรื่องเข้ากับคนยาก ใบหน้างดงามดุจนางฟ้าแต่หุ่นเซ็กซี่ดุจปีศาจ แต่กลับมีนิสัยโหดเหี้ยมไร้ปราณี เวลาทำงานก็มักจะใช้มาตรการเด็ดขาด ไม่ไว้หน้าใคร แต่พอเข้ามาทำงานได้1 ปี ผมก็พบว่าเธอไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เขาลือกัน ตรงกันข้ามกลับดูแลเอาใจใส่ผมเป็นอย่างดี ตอนแรกผมคิดว่า นี่เป็นเพียงการดูแลเอาใจใส่ตามปกติของเจ้านายที่มีต่อลูกน้องคนเก่ง เพราะงานที่เธอมอบหมายให้ผม ผมก็ทำได้อย่างไร้ที่ติ จนกระทั่งสัญญาเช่าห้องของผมหมดอายุ ตอนที่ผมกำลังจะลาไปหาห้องใหม่ ฝ่ายการเงินก็เสนอว่า สามารถจัดหาอพาร์ตเมนต์ให้ผมเป็นกรณีพิเศษได้ เมื่อเห็นสวัสดิการที่บริษัทมอบให้ ผมก็ตอบตกลงด้วยความยินดี 6 โมงเย็น พอเลิกงานผมก็เรียกรถขนของ ขนสัมภาระทั้งหมดของผมขึ้นรถ แล้วมุ่งหน้าสู่บ้านใหม่อย่างมีความสุข เมื่อเห็นคนขับรถขับเข้าไปในย่านใจกลางเมือง ซึ่งเป็นโซนวิลล่าสุดแพง ผมพยายามสะกดความตื่นเต้นในใจ ไม่คิดว่าบริษัทจะใจกว้างขนาดนี้ ให้พักที่จินเจียงอี้ผินที่แพงที่สุดในเมือง ในตอนนี้ผมถึงกับคิดว่ายอมอุทิศชีวิต ให้กับบริษัทเลยทีเดียว แต่ตอนที่ผมกำลังหอบของลงจากรถอย่างทุลักทุเล แล้วกดรหัสผ่านเพื่อเปิดประตู ข้างในกลับปรากฏร่างที่คุ้นเคยขึ้นมา ผมมองดูดีๆ ท่านประธานที่เพิ่งเจอที่บริษัทก่อนเลิกงาน กลับมาปรากฏตัวอยู่ที่บ้านอีกครั้ง ผมยืนนิ่งอยู่กับที่ในทันที กระเป๋าเดินทางในมือแทบจะหลุด หลิวหรูเยี่ยนในตอนนี้ สวมชุดนอนผ้าไหมสีชมพูอ่อน รูปร่างที่สมบูรณ์แบบเกือบทั้งหมด ปรากฏให้เห็นอยู่ภายใต้ชุดนอนที่หลวมๆ ผมของเธอถูกรวบไว้อย่างลวกๆ ปล่อยให้ปอยผมตกลงมาข้างลำคอที่ขาวผ่อง เมื่อเทียบกับชุดทำงานที่ดูทะมัดทะแมงในตอนกลางวัน ก็เหมือนกับเป็นคนละคน ท่านประธานหลิวคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ ผมถามอย่างตะกุกตะกัก ในใจพลันเกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา คงไม่ใช่ว่าฝ่ายการเงินให้ที่อยู่บ้านใหม่ของผม สลับกับที่อยู่บ้านของท่านประธานหรอกนะ พอคิดได้ดังนั้น ผมก็รีบฝืนใจโค้งคำนับขอโทษเธอท่านประธานหลิวครับ ขอโทษครับผมคงมาผิดที่อยู่ ผมนึกว่านี่เป็นอพาร์ตเมนต์สวัสดิการที่บริษัทจัดให้ซะอีก คุณวางใจได้ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ พูดจบผมก็ลากกระเป๋าเดินทางเตรียมจะจากไป เพราะผมไม่อยากจะเพราะเรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ และต้องตกงาน แต่อีกฝ่ายกลับเรียกผมไว้ในตอนที่ผมกำลังจะหันหลัง เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่มุมปากของหลิวหรูเยี่ยน ปรากฏรอยยิ้มจางๆขึ้นมา เธอก้าวเข้ามาหาผมทีละก้าว สายตาที่เหมือนกับกำลังจับจ้องอย่าทำให้ผมประหม่าอย่างบอกไม่ถูก คุณไม่ได้มาผิดที่หรอก นี่คือสวัสดิการสำหรับคุณจริงๆ เพียงแต่ไม่ใช่สิ่งที่บริษัทจัดให้ แต่เป็นสวัสดิการส่วนตัวที่ฉันให้คุณ ต่อไปคุณก็อยู่ที่นี่แหละพอสิ้นเสียงของเธอ ผมก็รู้สึกเหมือนหัวระเบิดออกมา ขนหัวลุกสู้ไปทั้งตัวในทันที อยู่ที่นี่กับเธอ นั่นก็หมายถึงการอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ ในหัวของผม พลันปรากฏภาพติดเรทขึ้นมานับไม่ถ้วน หัวใจเต้นรัวไม่หยุด หลิวหรูเยี่ยนก้าวเดินมาหาผมด้วยท่วงท่าที่สง่างาม ทุกย่างก้าวเหมือนกับเหยียบอยู่บนจังหวะหัวใจของผม วินาทีต่อมาเธอก็เอ่ยปากทำลายจินตนาการของผม อย่าคิดมาก ก็แค่เพื่อให้คุณสะดวกในการดูแลชีวิตประจำวันของฉัน เพราะคุณคือผู้ช่วยในชีวิตประจำวันของฉันผมหน้าแดงก่ำ เพราะความคิดอกุศลของตัวเองเมื่อครู่ อายจนแทบอยากจะมุดดินหนี แต่กลับไม่ทันสังเกตเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของเธอ โชคดีที่หลิวหรูเยี่ยนที่อยู่ตรงหน้า ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่อย่างนั้นงานนี้ของผมคงจบเห่แน่ ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ผมก็ได้แต่พยักหน้าอย่างแข็งทื่อ ตกลงว่าจะขนของเข้ามาไว้ก่อน เพราะแค่ในเมืองอีซือ แค่ค่าเช่าห้องก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยแล้ว และผมที่เป็นแค่พนักงานกินเงินเดือน ก็ได้แต่ยึดหลักประหยัดได้ก็ประหยัด ถึงจะพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ด้วยความช่วยเหลือของพนักงานขนของ ผมก็จัดของเสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว และเข้าพักในวิลล่าของหลิวหรูเยี่ยน ข้างในมีห้องมากมาย แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับ จัดให้ผมพักในห้องข้างๆ เธอ โดยอ้างว่าเพื่อให้ผมสะดวกในการดูแลเธอ ผมนอนอยู่บนเตียงแต่ก็นอนไม่หลับ ในหัวเอาแต่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดเกินไป ผมดันมาอยู่กับประธาน ภูเขาน้ำแข็งคนนี้แบบงงๆ เรื่องแบบนี้พูดไปใครจะเชื่อ ผมพลิกตัวไปมาอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็เคลิ้มหลับไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตอนกลางวันได้อยู่ใกล้กับหลิวหรูเยี่ยนนานเกินไปหรือเปล่า จนเกิดเป็นความทรงจำที่ฝังแน่น แม้แต่ในฝันก็ยังเป็นภาพของเธอ หลิวหรูเยี่ยนในฝันยืนอยู่ที่ปลายเตียงของผม สายตาของเธอน่าดึงดูด เธอกดผมลงอย่างแรง ผมพยายามดิ้นรนแล้วอ้าปากพูด แต่กลับพบว่าคอเหมือนถูกอะไรอุดไว้ ส่งเสียงออกมาไม่ได้เลย ในตอนที่เธอกำลังจะนั่งลงมา ผมก็ลืมตาโพลงตื่นจากฝัน บนหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดเล็กๆในความมืดผมมองเพดาน หายใจหอบอย่างแรง พยายามทำให้หัวใจที่เต้นรัวไม่หยุด สงบลง สัมผัสเมื่อครู่มันสมจริงเกินไป จนทำให้ผมแยกไม่ออกว่าเป็นความฝันหรือความจริง เพื่อสงบสติอารมณ์ ผมลุกขึ้นเตรียมจะไปดื่มน้ำที่ห้องครัว ตอนที่เดินผ่านห้องของหลิวหรูเยี่ยน ผมก็เผลอเดินให้เบาลง กลัวว่าจะปลุกเธอ แต่ในตอนนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียง ร้องแปลกๆเบาๆดังมาจากห้องของเธอ ผมยืนนิ่งอยู่กับที่ หรือว่าหลิวหรูเยี่ยนกำลังฝันร้าย หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ผมก็เคาะประตูเบาๆท่านประธานหลิวครับไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ในห้องไม่มีเสียงตอบกลับ แต่เสียงแปลกๆกลับดังขึ้นเรื่อยๆผมใจไม่ดี ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ผลักประตูเข้าไปทันที ในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมแปลกๆแสงจันทร์สลัวลอดผ่านช่องผ้าม่าน ส่องลงมาบนเตียงใหญ่ หลิวหรูเยี่ยนในตอนนี้ขดตัวอยู่ในผ้าห่ม คิ้วขมวดแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ท่านประธานหลิวครับผมรีบเดินไปที่ข้างเตียง แล้วยื่นมือไปแตะตัวเธอ ในตอนที่ผมสัมผัสตัวเธอ เธอก็สั่นไม่หยุด ตอนนั้นเองหลิวหรูเยี่ยนก็ลืมตาขึ้นมาทันที ในดวงตามีแสงสีแดงแปลกๆวาบขึ้นมา ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัว เธอก็จับข้อมือผมไว้ทันที แรงเยอะจนน่าตกใจช่วยฉันด้วย เสียงของเธอแหบพร่าปนเปไปด้วยความอ้อนวอน ผมยังไม่ทันได้ถาม ก็รู้สึกถึงแรงมหาศาล ดึงผมเข้าไปหาเธอ จากนั้นร่างกายของหลิวหรูเยี่ยนก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ข้างหลังของเธองอกปีกสีดำออกมาคู่หนึ่ง เขาแหลมๆก็โผล่ออกมาจากเส้นผม นี่มันเรื่องอะไรกัน ผมเบิกตากว้างอย่างตกใจแล้วพยายามดิ้น แต่กลับพบว่าตัวเองไม่สามารถหลุดจากการควบคุมของเธอได้เลย เสียงของหลิวหรูเยี่ยนก็เปลี่ยนเป็นทุ้มต่ำและเย้าวน ฉันเจออย่ากลัวไปเลย ฉันไม่ทำร้ายคุณหรอกเธอยังพูดไม่ทันจบ ก็จูบลงบนคอของผม ความรู้สึกสู้ซ่าชาชาแผ่ซ่านจากคอไปทั่วทั้งตัว ความรู้สึกเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตจู่โจมเข้ามา สติของผมก็ค่อยๆเลือนลาง พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างลงบนใบหน้าของผม ทำให้รู้สึกอบอุ่น ผมค่อยๆลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองยังคงนอนอยู่บนเตียงใหญ่ในห้องนอนแขก พอคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ผมก็หัวเราะเยาะตัวเอง ฝันอะไรบ้าบอแบบนี้เนี่ย คงเป็นเพราะช่วงนี้อ่านนิยายมากเกินไปแน่ๆ ถึงได้จินตนาการว่าท่านประธานหลิว สาวสวยภูเขาน้ำแข็งคนนี้เป็นซัคคิวบัส ผมส่ายหัวไม่คิดถึงเรื่องฝันเมื่อคืนอีกต่อไป ผมบิดขี้เกียจ แล้วลุกขึ้นเตรียมไปล้างหน้าแปรงฟัน พอเปิดประตูออกไป ก็เห็นหลิวหรูเยี่ยนที่กลับมาจากการวิ่งตอนเช้า เธออยู่ในชุดกีฬา ดูสดชื่น บนหน้าผากยังมีเหงื่อเม็ดเล็กๆเกาะอยู่ พอเห็นผมออกมา เธอก็ยิ้มทักทายผมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อรุณสวัสดิ์ ฉันเจออรุณสวัสดิ์ครับท่านประธานหลิว ผมตอบกลับไปตามสัญชาตญาณ สายตา กลับเผลอมองเธออยู่นานหลายวินาที ความฝันอันเร่าร้อนเมื่อคืนมันสมจริงเกินไป จนตอนนี้พอเห็นเธอ หัวใจของผมก็เต้นเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลิวหรูเยี่ยนเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก แล้วถามอย่างไม่ใส่ใจว่า เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม สบายสบายดีครับผมตอบอย่างตะกุกตะกัก แต่สายตากลับหลบไปมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ไม่กล้าสบตากับเธอ หลิวหรูเยี่ยนดูเหมือนจะสังเกตเห็นความผิดปกติของผม เธอเอียงคอเล็กน้อย แล้วมองผมอย่างสนใจเป็นอะไรไป ฝันร้ายเหรอ เห็นสีหน้าคุณไม่ค่อยดีเลยผมใจหายวาบ หรือว่าเธอจะรู้ว่าผมฝันถึงอะไร พอคิดได้ดังนั้นหน้าของผมก็แดงขึ้นมาทันที รีบโบกมือปฏิเสธไม่มีครับไม่มี อาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เลยยังไม่ค่อยชิน หลิวหรูเยี่ยนมองผมด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนไม่ยิ้ม แล้วก็ไม่ถามต่อ เพียงแค่พยักหน้าเบาๆก็ดีแล้ว รีบไปล้างหน้าเถอะ แล้วไปส่งฉันที่บริษัท พูดจบเธอก็หันหลังเดินกลับห้องตัวเองไป ผมมองแผ่นหลังของเธอแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่ไม่โดนจับได้ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ เราก็เดินทางไปบริษัทด้วยกัน ตลอดทางบรรยากาศในรถเงียบจนน่าอึดอัด มีเพียงเสียงข่าวเศรษฐกิจจากวิทยุ ที่ดังอยู่ในอากาศ ผมแอบมองหลิวหรูเยี่ยนผ่านกระจกมองหลัง เธอกำลังก้มหน้าดูกำหนดการของวันนี้ เมื่อเทียบกับปกติแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติ พอถึงบริษัท ผมก็รีบ เดินไปที่โต๊ะทำงานแล้วเริ่มงานวันใหม่ แต่หลังจากที่สองบริษัท ยืนยันตารางงานของหลิวหรูเยี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผมก็บิดขี้เกียจอย่างสบายใจ วินาทีต่อมาเพื่อนร่วมงานจางห้าวก็เข้ามาหา และพูดอย่างกวนๆว่าพี่เจอมีแฟนใหม่แล้วเหรอ เมื่อคืนคงจะดูเดือดน่าดู ผมไม่เข้าใจเลยถามอย่างงงๆว่าอะไร แต่เขากลับชี้ไปที่คอของผมอย่างมีเลสไน เจออย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้เลย รอยจูบชัดขนาดนี้ จะหลอกคนอื่นก็พอได้ แต่จะมาหลอกเพื่อนอย่างฉันยังอ่อนหัดไปหน่อย ผมรีบหยิบมือถือขึ้นมาเปิดกล้องหน้า พอเห็นรอยจูบที่เด่นชัดบนคอ สมองของผมก็ขาวโพลนไปหมด ยืนนิ่งอยู่กับที่ คำพูดหยอกล้อของจางห้าวยังคงดังอยู่ข้างหู แต่ผมกลับไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว รอยจูบนี้มันมาได้ยังไงกัน ผมเผลอใช้นิ้วลูบรอยนั้น แต่ก็ลบไม่ออก หรือว่าเมื่อคืนมันไม่ใช่ความฝัน หลิวหรูเยี่ยนเป็นสคิวบัสจริงๆ รอยนี้ก็เป็นฝีมือของเธอ แต่มันก็แปลกเกินไปแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ฝีมือของเธอ แล้วรอยนี้จะอธิบายยังไง ความคิดผมสับสนวุ่นวาย ข้างหูมีเสียงจางห้าวพูดไม่หยุด ในที่สุดก็ดึงผมกลับมาสู่ความเป็นจริงพี่เจ๋อ ไม่ต้องอายแล้วนะ บอกมาหน่อยสิว่าเป็นสาวบ้านไหนที่มีเสน่ห์ขนาดนี้ ถึงได้พิชิตใจพี่ได้ จางห้าวไม่ยอมแพ้ ไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นลุกโชนบนใบหน้า ผมยิ้มอย่างกระอักกระอ่วน เรื่องนี้เกี่ยวกับชื่อเสียงของหลิวหรูเยี่ยน ก่อนที่จะแน่ใจในตัวตนของเธอจะบอกใครไม่ได้เด็ดขาด ผมจึงหาข้ออ้างมาแก้ตัวไปส่งๆ โอ้ย อย่าเดาสุ่มเลยน่า นี่ผมทำเองโดยไม่ตั้งใจ เมื่อคืนนอนแล้วโดนยุงกัด ผมก็แรงไปหน่อยก็เลยเป็นแบบนี้ จางห้าวดูเหมือนจะไม่เชื่อ บนใบหน้ามีแววสงสัย เจ้าลี่เหวยที่อยู่ข้างๆก็ถูกดึงดูดเข้ามา และยิ้มให้ผมอย่างมีเลสไนพี่เจ๋อ ถ้าพี่ยังไม่มีแฟนจริงๆ ผมแนะนำให้คนหนึ่งไหม เมื่อไม่นานมานี้ลูกพี่ลูกน้องผมเห็นไทม์ไลน์ของผม ก็อยากได้ช่องทางติดต่อพี่มาตลอดเลย ผมกำลังคิดว่าจะปฏิเสธยังไงดี หลิวหรูเยี่ยนก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็มายืนอยู่ข้างหลังพวกเรา และพูดอย่างเย็นชาว่าว่างงานกันมากเหรอ ถึงได้มีเวลามาคุยเรื่องไร้สาระแบบนี้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ งั้นแผนความร่วมมือกับเวยกวง ก็ให้เจ้าลี่เหวยกับจางห้าวทำด้วยกันไปเลย พรุ่งนี้เช้าเสนอแผน ถ้าทำไม่ดีก็ไม่ต้องหวังโบนัสเดือนนี้ เสียงของเธอทำให้อากาศรอบๆเย็นลงไปหลายองศาในทันที จางห้าวกับเจ้าลี่เหวยหน้าเปลี่ยนสี รีบกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่กล้าพูดอะไรอีก ผมก็รีบก้มหน้าแกล้งทำเป็นจัดเอกสาร แต่ในใจกลับเต้นไม่เป็นสัม ไม่รู้ว่าหลิวหรูเยี่ยนมาปรากฏตัว ได้ยินบทสนทนาของเราเมื่อกี้หรือเปล่า ฉันเจอมาที่ห้องทำงานฉันหน่อย หลิวหรูเยี่ยนทิ้งคำพูดนี้ไว้แล้วก็หันหลังเดินไป ผมฝืนใจลุกขึ้นยืนแล้วเดินตามเธอไป ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นเร็วขึ้น ผมหยิบมือถือขึ้นมา พบว่าจางห้าวส่งข้อความในกลุ่มเล็กๆของเรา3 คน เป็นสติกเกอร์ขอให้โชคดี แล้วก็พิมพ์ข้อความมาว่า สุดท้ายพี่เจอก็ต้องรับจบคนเดียว เจ้าลี่เหวยก็รีบตอบกลับมาว่า ฉันยอมอดหลับอดนอนแก้แผน ก็ยังดีกว่าโดนเยปีศาจเรียกไปด่าต่อหน้าในห้องทำงาน พี่เจอขอให้โชคดีนะ เมื่อเห็นพวกเขาหยอกล้อกันในกลุ่ม ความกังวลในใจของผมก็ยิ่งรุนแรงขึ้น มีข่าวลือว่า ทุกคนที่ออกมาจากห้องทำงานของหลิวหรูเยี่ยน ล้วนร้องให้กลับไป ไม่รู้ว่าต่อไปผม จะต้องเจอกับพายุอะไรบ้าง พอเข้าห้องทำงาน หลิวหรูเยี่ยนก็เดินตรงไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ประสานมือไว้บนโต๊ะ สายตาจ้องมองผมตรงๆ ช่วงนี้คุณมีแผนจะหาแฟนไหม เสียงของเธอไร้ซึ่งอุณหภูมิ บนใบหน้าก็มองไม่เห็นอารมณ์ใดๆ ผมถูกหลิวหรูเยี่ยนถามจนอึ้งไปเล็กน้อย ผมตั้งสติ และตอบอย่างระมัดระวังว่ายังไม่มีแผนครับ ท่านประธานหลิวถามแบบนี้มีอะไร เกี่ยวกับงานหรือเปล่าครับ หลิวหรูเยี่ยนหรี่ตาลงเล็กน้อย สายตามองสำรวจใบหน้าของผมไปมา เหมือนกับกำลังพิจารณาความจริงในคำพูดของผม เธอเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยๆ พูด ต่อไปบริษัทจะมีโครงการความร่วมมือที่สำคัญหลายโครงการ ซึ่งหลีกเลี่ยงงานเลี้ยงสังสรรค์ไม่ได้ ฉันหวังว่าคุณจะทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่ อย่าให้เรื่องส่วนตัวมาทำให้เสียสมาธิ พอได้ยินเธอพูดแบบนี้ ผมก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ที่แท้ก็เป็นแค่เรื่องงาน ผมรีบพยักหน้ารับประกันท่านประธานหลิววางใจได้ครับ ผมจะให้ความสำคัญกับงานเป็นอันดับแรกแน่นอน ยังไม่คิดเรื่องมีแฟนตอนนี้ครับ เมื่อได้ยินผมรับประกันอีกครั้ง หลิวหรูเยี่ยนก็พยักหน้าเบาๆ รอยยิ้มที่มุมปากวาบขึ้นมาแล้วก็หายไป กลับไปเป็นใบหน้าที่เย็นชาเหมือนปกติ จากนั้นเธอก็หยิบเอกสารบนโต๊ะขึ้นมา แล้วเริ่มสั่งงานต่อไปให้ผม นี่คือแผนความร่วมมือเบื้องต้นกับบริษัทหลานซิน คุณเอาไปดูให้ละเอียด มีความคิดเห็นอะไรก็มาคุยกับฉันได้ตลอด แล้วก็คืนนี้ไปงานเลี้ยงธุรกิจกับฉันด้วย เตรียมตัวด้วย ผมรับเอกสารมาแล้วขานรับ แล้วก็ออกจากห้องทำงานไป พอกลับมาที่โต๊ะทำงาน ผมถึงเพิ่งรู้ว่าแผ่นหลังชุ่มไปด้วยเหงื่อ ผมหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนคลายลง ท่าทีของหลิวหรูเยี่ยในวันนี้ ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า เมื่อคืนเป็นแค่ฝันไป บางทีอาจจะเป็นยุงกัดผมจริงๆ และผมเกาจนเป็นรอยก็ได้ ผมไม่คิดมากอีกต่อไป แล้วทุ่มเท ให้กับแผนความร่วมมือกับหลานซินอย่างเต็มที่ หลังเลิกงานผมกลับไปที่วิลล่าแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าง่ายๆ แล้วก็ขับรถพาหลิวหรูเยี่ยนไปที่งานเลี้ยง พอหลิวหรูเยี่ยนปรากฏตัวก็ดึงดูดสายตามากมาย เธอสวมชุดราตรีสีดำที่ดูสง่างาม ออร่าเปล่งประกาย ผมเดินตามหลังหลิวหรูเยี่ยนไปร่วมงานเลี้ยงกับเธอ มองดูเธอเดินเจรจาธุรกิจในกลุ่มคนอย่างคล่องแคล่ว ผมอดไม่ได้ ที่จะทึ่งในเสน่ห์ของเธอบนเวทีธุรกิจ พอถึงกลางงานเลี้ยง หลิวหรูเยี่ยนก็ถูกหุ้นส่วนหลายคนดึงไปคุย ผมก็ยืนรออย่างอดทนอยู่ข้างๆ ตอนนั้นเองผู้หญิงที่แต่งตัวหรูหราคนหนึ่ง ก็มาหยุดอยู่ข้างๆ ผม เธอถือแก้วไวน์บนใบหน้ามีรอยยิ้มเย้าวนคุณผู้ชาย มาคนเดียวเหรอคะ ผมมองดูดีๆ ก็จำได้ทันทีว่านี่คือผู้ยิ่งใหญ่ในวงการธุรกิจ หลานรั่วอิงผู้ก่อตั้งหลานซิงกรุ๊ป ผมไม่กล้าละเลย รีบตอบกลับอย่างนอบน้อมท่านประธานหลานสวัสดีครับ ผมเฉินเจ๋อผู้ช่วยของท่านประธานหลิวแห่งหลิวกรุ๊ปครับ ครั้งนี้มากับท่านประธานหลิวครับ หลานรั่วอิงเลิกคิ้วเล็กน้อย ในดวงตามีแววสนใจที่แท้คุณก็คือเฉินเจ๋อ เลขาตัวน้อยข้างกายหลิวหรูเยี่ยนนั่นเอง เธอพูดไปพลาง เดินเข้ามาใกล้ผมอย่างจงใจ กลิ่นน้ำหอมที่ฉุนของเธอทำให้ผมรู้สึกอึดอัด ในตอนที่ผมไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงดี หลิวหรูเยี่ยนก็มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆผมตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เธอค่อยๆดึงผมไปไว้ข้างหลัง บนใบหน้ามีรอยยิ้มที่เป็นทางการ และพูดกับหลานรั่วอิงว่าท่านประธานหลานคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ บริษัทของเราสนใจที่จะร่วมมือกับหลานซิน อยากจะเชิญคุณดื่มสักแก้ว ไม่ทราบว่าท่านประธานหลานจะให้เกียรติไหมคะ หลานรั่วอิงไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพียงแต่สายตาเหลือบมองมาที่ผมเป็นระยะ เป็นเชิงบอกให้หลิวหรูเยี่ยนยกผมให้เธอ นั่นก็ต้องดูที่ความจริงใจของท่านประธานหลิวแล้วล่ะค่ะ ผมใจหายวาบ ไม่แน่ใจว่าหลิวหรูเยี่ยน จะยอมขายผมเพื่อผลประโยชน์หรือไม่ แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับไม่สนใจสายตาของหลานรั่วอิง เธอหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาโดยตรง แล้วดื่มเหล้าขาวในแก้วจนหมด หลิวหรูเยี่ยน การกระทำที่เด็ดเดี่ยวของเธอ แม้แต่หลานรั่วอิงที่อยู่ตรงข้ามก็ยังอึ้งไปเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าเธอจะตรงไปตรงมาขนาดนี้ ครู่ต่อมา บนใบหน้าของหลานรั่วอิงก็ปรากฏแววชื่นชม เธอหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบเล็กน้อยท่านประธานหลิวเด็ดเดี่ยวจริงๆ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ เรื่องความร่วมมือเราค่อยมาคุยกันอีกทีก็ได้ค่ะ หลิวหรูเยี่ยนพยักหน้า แล้วหันมามองผม พูดเบาๆว่า เฉินเจ๋อ คุณออกไปรอฉันข้างนอกก่อนนะ ฉันยังมีเรื่องต้องคุยกับท่านประธานหลานอีก ผมโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก รีบถอย ออกไปแล้วรู้สึกขอบคุณหลิวหรูเยี่ยนมาก ไม่นานนัก หลิวหรูเยี่ยนก็เดินโซซัสโซเซ ออกมาจากห้องจัดเลี้ยง เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะเหล้าขาวแก้วนั้นออกฤทธิ์ ผมรีบเข้าไปประคองเธอ ท่านประธานหลิวครับไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ หลิวหรูเยี่ยนเงยหน้าขึ้น ในดวงตามีแววเหม่อลอย แก้มแดงระเรื่อเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ดูแล้ว กลับมีเสน่ห์เย้ายวนที่ปกติไม่มี ไม่เป็นไรส่งฉันกลับบ้านเถอะ ตลอดทาง หลิวหรูเยี่ยนก็พิงเบาะรถหลับตาพักผ่อน พอกลับถึงวิลล่า ผมก็ค่อยๆประคองหลิวหรูเยี่ยนเข้าห้อง ในตอนที่กำลังจะออกไป หลิวหรูเยี่ยนก็ยื่นมือมา ดึงเสื้อผมไว้ ผมเซจนเกือบล้มทับเธอเฉินเจ๋ออย่าไปนะ เสียงของเธอเจือปนความเมา นุ่มนวลแต่ก็แฝงไปด้วยความเด็ดขาดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ผมมองผู้หญิงข้างๆ และทำอะไรไม่ถูก หัวใจก็เริ่มเต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ท่านประธานหลิวครับอย่าทำแบบนี้เลย คุณวางใจได้ครับผมอยู่ห้องข้างๆ ไม่ไปไหนหรอกครับ มีอะไรคุณก็เรียกผมได้ แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของผม เธอปลดสายชุดราตรีของตัวเอง ผมรีบยื่นมือไปห้าม วินาทีต่อมาขาคู่หนึ่งก็พันมาที่ผม หลิวหรูเยี่ยนพลิกตัวมานั่งบนตัวผม เฉินเจ๋อ ฉันทรมานจังช่วยฉันด้วย